สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SILKSPAN Live นะคะ วันนี้อิงอยู่กับพี่ต้นอ่ายินดีต้อนรับกลับมาไปอยู่เชียงใหม่ซะนานเออมากับมาไลฟ์กับเราได้สักทีนะคะอ่ะวันนี้ค่ะแน่นอนว่านี่คือ
กลับมาแล้ว <laughs> ครับ
SILKSPAN Live นะคะที่จะนำสาระความรู้การใช้รถใช้ถนนการต่อประกันความรู้เกี่ยวกับประกันต่างๆ มามอบให้คุณนะคะ จุกๆเลยในทุกๆวันพุธแบบนี้นะคะ และแน่นอนว่าวันนี้เราก็มีสาระความรู้ดีๆ มามอบให้คุณเยอะมากๆเช่นกัน เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าว่าแต่ละ topic ที่เราจะพูดกันวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยเราจะมาแปะพิกัดค่ะอันนี้หลายคนน่าจะกำลังรอคอยอยู่เลยนะคะ กับสถานที่ถ่ายรูปช่วง Christmas นี้ แน่นอนว่าในช่วง festivity แบบนี้นะคะ ที่เต็มไปด้วยแสงไฟแล้วก็บรรยากาศดีๆ จะต้องมีสถานที่ถ่ายรูปจึ้งๆ ให้คุณได้ไปถ่ายกันนะคะ วันนี้เรานำมาแนะนำกันนะคะ อยู่ย่านปทุมวันนี้เอง อย่างที่สองค่ะวันนี้จะมาพูดว่ายางแตกเนี่ยจะต้องทำยังไงต้องรับมือยังไงเพราะทุกคนน่าจะเคยประสบปัญหานี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะขับรถเสยฟุตบาทหรืออะไรก็ตามพูดถึงตัวเอง <laughs> ยางแตกบ่อยมากนะ
ครับ
ยางถ้าเกิดว่านับจำนวนที่ยางแตกเออในในการขับรถขับใช้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่าดิฉันมอบโล่ให้ตัวเองค่ะ
<laughs> ปังปัง
ยางแตกทุกปีปีละสองสามเส้นเอออ่ะต่อไปสามค่ะเราจะมาพูดในเรื่องของธนชาตประกันภัยนะคะซึ่งวันนี้เป็นผู้ที่มามอบของรางวัลให้เราด้วยเป็นกระเป๋าทั้งหมดสี่ใบเดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นมาโชว์นะคะก็จะให้กติกาเดิมเลยกับคนที่ถามคำถามเข้ามาน่าสนใจที่สุดนะคะแล้วก็ได้รับการตอบจากเราค่ะในช่วงท้ายรายการอย่าลืมรออยู่
สุดปัง ครับผม
confirm การรับสิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็ข้อสี่ค่ะเราจะพูดถึงการเปรียบเทียบเบี้ยค่ะหรือว่าช่วง phone in ของเราวันนี้มาดูในส่วนของรถ TOYOTA HILUX REVO ROCCO ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวกันค่ะว่าเฮ้ยทำไมสินมั่นคงประกันภัยเขาหยุดรับประกันวินาศภัยชั่วคราวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววันนี้พี่ต้นจะมาให้คำตอบนะคะ
ได้ครับ
อ่าโอเคอย่างแรกเลยค่ะตามสัญญากันเมื่อกี้บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาแปะพิกัดนะคะสำหรับสถานที่ถ่ายรูปที่น่าสนใจในช่วง Christmas แบบนี้นะคะใกล้แล้วใกล้ถึงวันที่ยี่สิบห้านี้แล้วนะคะใครที่กำลังเล็งหาว่าเอ้ยจะไปถ่ายรูป Christmas แบบนี้ใช้สวยๆลงอวดเพื่อนในโซเชียลมีเดียได้ที่ไหนเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลย
ไหนน่าไปแล้วก็น่าถ่ายรูปบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนออกเดินทางเราขับรถเราก็ต้องมีประกันรถยนต์ใช่ไหมด้วยความที่ในเมืองเนี่ยมันรถติดแล้วก็อุบัติเหตุอะมันเกิดได้ง่ายมากเกิดได้ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบมอไซค์เฉี่ยวหรือเราแบบเฉี่ยวรถคนอื่นหรือแบบเบรกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญกว่านั้นหากเรามีประกันภัยรถยนต์แต่เราดันลืมวันหมดอายุ การขอแชร์ละกันเป็น trick ที่การใช้เองก็คือจะเป็นบริการดีๆจาก Auto Alert นะคะ Auto Alert เนี่ยเขาจะเป็นบริการแจ้งเตือนต่อประกันภาษีพรบหรือแม้กระทั่งแบบเข้าศูนย์ซ่อมอู่อีกหนึ่งอย่างนะที่การคิดว่าเราเตือนได้จริงๆก็คือก็สมมติว่าประกันหมดวันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ก็ลืมไปแล้วว่าประกันหมดวันไหนเนี่ยแต่ดีที่มีตัว Auto Alert ช่วยแจ้งเตือนแบบวันหมดอายุของเราใครที่เป็นคนขี้ลืมแนะนำนะก็ว่าใช้ Auto Alert มันดีจริงเป็นบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทุกคนกรอกวันได้เลยว่าประกันเราจะหมดวันนี้มันจะทำให้เราเตือนขึ้นได้ว่าเอ้ยวันนี้ประกันฉันจะหมดแล้วฉันก็จะแจ้งเคลมก็ใช้ Auto Alert เถอะ ที่แรกนะคะวันนี้ค่ะกัดอยู่ที่นี่เลยค่ะ CentralWorld นะคะ ร้านข้างหลังก็คือ เต็มไปด้วยน้องปิกาจูทุกคนสวยมากเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ว่าแต่ละจุดถ่ายรูปแบบไหนดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ที่ที่สองนะคะต้น Christmas หน้าลานสยามพารากอนค่ะนี่เลยสวยมาก บอกแล้วว่าต้น Christmas ไม่จำเป็นต้องถ่ายกลางคืนเสมอไปถ่ายกลางวันก็สวยเหมือนกันค่ะ ถ่ายกลางวันก็คือวิวดีมากนะ สถานที่ที่สามนะคะสาวหวานไม่ควรพลาดค่ะสามย่านมิตรทาวน์นะคะต้น Christmas สีชมพูมากวันนี้ก็คือแต่งตัวเข้าธีมสุดๆสวยมากมุมถ่ายรูปเยอะมาก ต้องมาค่ะ ก็จะมาแปะพิกัดสำหรับคนที่อยากจะขับรถมาแนะนำมาจอดที่สยามสเคปเชื่อว่าหลายๆคนอะเวลาจอดรถในที่จอดรถอะไม่เคยสังเกตรถตัวเองหรอกเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่สังเกตรถรถตัวเองจนวันหนึ่งอะอยู่ดีอะรถอะมีรอยบุบได้ไงก็ไม่รู้แต่ในเคสนี้นะคะถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งอะเขาก็รับผิดชอบไปทุกกรณีอยู่แล้วต่อให้เราไม่มีคู่กรณีมาแต่ถ้าเป็นชั้นสองพัดอย่างเงี้ยก็จะเคลมในกรณีที่รถชนรถเท่านั้นแล้วอย่างนี้เราไม่มีคู่กรณีจะทำยังไงเราก็จะต้องเสียเวลาต้องไปขอกล้องวงจรปิดที่ห้างดู พอเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันอย่างเงี้ยทำให้เบี้ยปีต่อไปนะคะแพงขึ้นบริษัทประกันภัยเดิมก็จะส่งค่าเบี้ยมาค่าเบี้ยมันจะแพงขึ้นทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องย้ายบริษัทประกัน SILKSPAN ก็เลยมีบริการดีๆที่คอยดูแลคุณไม่ว่าจะเป็นให้คำแนะนำแบบบริษัทประกันปีต่อไปที่ไหนดีหรือเปรียบเทียบเบี้ยมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ บริษัทเลยค่ะเราสามารถเปรียบเทียบไปได้เลยว่าปีหน้าเราจะทำบริษัทไหนดีเบี้ยเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่มันดีตรงนี้แหละครบจบในที่เดียวค่ะ หลังจากวันนี้นะคะตะลุยถ่ายต้น Christmas มาสามที่แล้ว หิวค่ะทุกคนก็เลยพามากินของเด็ดย่านบรรทัดทองค่ะร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูปลาช่อนะคะหมูกรอบนะคะของเฮียจู่โภชนาค่ะ หิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน่ากินแค่ไหน ทีเด็ดของร้านนี้ เริ่มแล้วนะ ขออนุญาตกินนะคะ อืม อร่อยอ่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่เด็ดๆที่เราคัดมาให้แล้วค่ะ ย่านปทุมวันนะคะ มีต้น Christmas สวยๆ น่าถ่ายไปหมดเลย ไม่ว่าจะถ่ายกลางวันหรือกลางคืน ก็สามารถมาถ่ายกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีแผนจะเดินทางออกต่างจังหวัดอย่าลืมเช็ควันหมดประกันของคุณ และนำรถเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะก่อนเดินทางไกลด้วยนะคะ เรามีบริการดีๆค่ะ Auto Alert นะคะ เตือนคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนต่อภาษีประกัน พรบ หรือเช็คระยะเข้าศูนย์ ทั้งหมดนี้เตือนให้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อใช้บริการฟรีได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่าเอาแหละนี่ก็พาไปตะลุยย่านปทุมวันหลายที่เลยนะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ โซนที่เป็นถ่ายรูปกับต้น Christmas ก็มีหลายที่นะ อย่างแถวบ้านอิงก็มีในโซนของอ่าส่วนของแฟชั่น
ใช่
หน้าแฟชั่นก็มีต้น Christmas ใหญ่มากอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าแต่ละสถานที่ที่ที่ตัวเองสะดวกคือที่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วอยากได้ความอลังการก็ตามคลิปเลยนะคะ ที่วันนี้ได้พาไปในส่วนของ
ครับผม
CentralWorld หรือว่า Paragon อะไรแบบนี้นะคะอ่ะโอเค
ใช่แล้ว
มาพูดถึงอีกหนึ่งข้อสำคัญที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ในเรื่องของรถยางแตกค่ะ จะต้องรับมือยังไง ทีนี้เวลามีอาการตามมานะคะ แบบที่กล่าวมาเนี่ยคนขับจะต้องทำไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเกิดคุณพบว่ารถของคุณยางแตกเนี่ยให้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยพอรถยางแตกแล้วมันอาจจะมีการเสียอาการหรือว่าหลงทิศทางได้ เราต้องจับพวงมาลัยให้มั่นนะคะ แล้วก็สองอย่าเพิ่งตกใจก็คือจับพวงมาลัยให้มั่นตั้งสตินะคะสองประคองรถให้ดีค่ะ
ครับผม
ให้ยังคงอยู่ในเส้นทางตรง หรือว่าเส้นทางที่คุณกำลังจะต้องไปอีก ถ้าเป็นเส้นทางที่มันโค้งตามเส้นถนนก็ประคองให้อยู่ในเส้นแบบนั้นนะคะ
ใช่แล้ว
เปิดไฟฉุกเฉินค่ะอย่างที่สามอย่าลืมเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้รถที่ตามมาด้านหลัง ได้รู้ว่าเกิดความผิดปกติกับรถของคุณนะคะ
ปกติ
แล้วก็สี่ผ่อนความเร็วค่ะให้
ครับผม
ให้อาจจะจากที่เหยียบคันเร่งแรงๆเนี่ยผ่อนคันเร่งแต่ยังไม่ถึงกับต้องเหยียบเบรกแรงไม่งั้นเดี๋ยวรถจะหมุนหรือว่าด้านหลังอาจจะเกิดรถชนได้ผ่อนคันเร่งลงนะคะไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้รถชะลอชะลอตัวลงแล้วค่อยๆใส่เบรก
ครับ
สุดท้ายเนี่ยค่อยๆเอารถเข้าข้างทางค่ะ เพื่อรอเช็คความผิดปกติต่อไปนะคะ หรือว่ารอเรียกการเปลี่ยนยางอะไรต่างๆนะแต่สิ่งที่ห้ามทำเลยเมื่อรถยางแตกนั่นก็คือใช้เบรกมือค่ะ เพราะการที่รถกำลังยางแตกแล้วคุณใช้เบรกมือทันทีจะทำให้รถควงหรือว่าเคว้งได้
หมุน
โอ้ อันตรายมาก แล้วก็อย่างที่สองนะคะ หากรถเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ อย่าเพิ่งใช้คลัตช์จนกว่ารถจะใกล้จอดแล้วอ่านี่คือข้อห้ามสองอย่างนะคะสำหรับรถยางแตก
ครับผม
ทีนี้เวลาคุณขับรถไปไหนมาไหนยิ่งช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ แน่นอนว่า plan ออกต่างจังหวัดของแต่ละคนนี่ก็คือเพียบนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าการออกต่างจังหวัดแบบนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือประกันรถยนต์ที่ควรจะติดไว้กับทุกรถนะ เพราะว่า การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก เนื่องจากปริมาณรถบนท้องถนนนะคะ มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็การขับขี่แน่นอนว่าจะเส้นทางไกลอะไรเงี้ยก็จะเป็นการขับขี่ที่ค่อนข้างใช้ความเร็วสูงนะคะ อุบัติเหตุสามารถเกิดได้เยอะมาก
ครับผม
ต่อให้เราระวังแค่ไหนก็ตาม บางทีอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเรา มันเกิดจากคนฝั่งตรงข้ามหรือว่าคนที่ใช้ถนนด้วยกันนะคะ ดังนั้นการมีประกันไว้ก่อนสบายใจกว่ามากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
แนะนำให้ต่อประกันกับ SILKSPAN เลย ส่วนใครที่เป็นคนขี้ลืมว่าประกันจะหมดอายุอะไรพรบหมดหรือยังเอออะไรอย่างเงี้ยต้องเช็ครถเมื่อไหร่จำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะ
แนะนำค่ะ ให้เข้าไปที่ ไลน์ ของ SILKSPAN นะคะ at sign
ครับผม
ไลน์ at sign SILKSPAN หรือว่าคลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์ไลฟ์นี้นะคะ คลิกเข้าไป เข้าไปปุ๊บก็เข้าสมัครเลยค่ะกับ Auto Alert ค่ะ Auto Alert จะเตือนคุณหมดเลยนะคะแล้วฟรีด้วยนะ เตือนในเรื่องของการต่อพรบการต่อประกันค่ะ การต่อใบขับขี่ แล้วก็การเอารถเข้าศูนย์ ดังนั้นเตือนทุกๆแง่มุมเกี่ยวกับการใช้รถเลย สมัครไว้สบายใจนะคะ แล้วก็เหมือนช่วยให้คุณใช้รถได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ ที่สำคัญทุกคนที่สมัครนะคะ ภายในเดือนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นชื่อผู้โชคดีที่เราจะจับรางวัลเดือนละหนึ่งครั้งครั้งละห้ารางวัลเป็นรางวัลใหญ่เลยนะ ดังนั้นสมัคร Auto Alert ภายในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีชื่อของคุณปรากฏอยู่ในฉลากที่เราจะจับกันแน่นอน
ครับผม
ใช่ อ่าโอเค พี่ต้นนี้มีคำถามจะถามต่อไปอยากจะถามว่าเมื่อกี้เราพูดถึงรถยางแตกกันทีเนี้ยยางแตกเรามีข้อรู้แล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
ครับผม ยางแตก
แต่อยากรู้ว่าถ้ายางแตกเช่น เราไปเหยียบอ่าไอตัวเขาเรียกไงข้างทาง หรือว่าเราไปเหยียบตะปู หรือมันแตกด้วยการเสื่อมสภาพของยางเองอะไรแบบเนี้ยประกันรับผิดชอบให้ไหม
โอเคพี่ตอบอย่างนี้ว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยยางแตกประกันจ่ายหรือรับผิดชอบไหมประกันรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับจ่ายตามปกติต้องบอกอย่างนี้ว่ายกตัวอย่างเช่นสมมติเราขับรถอยู่ดีๆครับน้องอิงแล้วปรากฏว่า
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
<coughs> ยางเกิดระเบิดเกิดแตกและการตามความเสื่อมหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วรถพลิกคว่ำหรือว่าตกไหลข้างทางนะครับถ้าเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งทั่วไปก่อนเนาะอันนี้จะสามารถเคลมได้ตามปกติรถยนต์สามารถเคลมได้ปกติ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องของตัวยางนะครับจะมีการเคลมได้แต่ว่าจ่ายค่ายางอยู่แค่ประมาณ
อือหืออือหือ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
สมมติว่ายางเส้นเนี่ยที่แตกเนี่ยมูลค่า สามพัน บาทอาจจะจ่ายแค่หนึ่งพันห้าร้อย
อืมก็จะจ่ายให้พันห้า
เพราะว่าถามว่าทำไมถึงจ่ายแค่ครึ่งหนึ่ง
อืม เพราะมันมีค่าเสื่อมของยางที่ใช้งาน
ถูกต้อง
อืมเข้าใจได้
ใช่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประกันรถยนต์สองพิเศษสามพิเศษอันนี้มันจะไม่สามารถเคลมได้น้องอิงเพราะว่าต้องเกิดอุบัติเหตุกับรถชนรถ
ค่ะ ไม่สามารถเคลมได้เพราะมันไม่ใช่การรถชนรถอืม
ใช่นะครับก็ต้องดูกรณีอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่ารถยังสามารถทำประกันชั้นหนึ่งได้อย่างที่น้องอิงบอกอยากให้แนะนำทำประกันชั้นหนึ่งไว้เลย
อืม ค่ะ ค่ะได้เลย
นะครับแล้วก็อันนี้จะบอกว่าตอนนี้หลายๆคนจะรู้ว่าอย่างที่น้องอิงบอกเวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องตัวความคุ้มครองเนี่ยหนึ่งก่อนเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันต้องตั้งสติก่อนเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมต้องตั้งสติทุกคนจะบอกว่าทุกคนต้องตั้งสตินะครับแต่นอกเหนือจากการตั้งสติแล้วเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ถ้าเกิดเราอ่านข้อความหรือบทความต่างๆหรือว่าเราไปดูพวก
อืม อืม ค่ะ อือหือ
ประสบการณ์ที่หลายๆคนเขาเกิดเหตุอย่างเช่นยางแตกแล้วเขาแชร์ว่าต้องทำอะไรอันเนี้ยเวลาเราเกิดเหตุจริงจะทำให้เรารู้เราแค่ประเมินสถานการณ์ได้ก่อนและสามารถเอามาใช้กับชีวิตจริงได้
อื
อ่านไปดูคลิป
ม
YouTube TikTok หรือว่าดูตัวบทความต่างที่เขาเขียนในพันทิปก็ได้ว่าเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุเราต้องทำอย่างนี้ก่อนนะ
อืม
อย่างที่น้องอิงบอกเมื่อสักครู่
ค่ะ
พอเรามีความรู้แล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุจริงเราจะไม่ตื่นตระหนกตกใจ
อือหือ
นะครับผม
อ่าโอเคนี่ก็คือคำแนะนำจากพี่ต้นนะคะ
ครับ
ล่าสุดมีอยากมีเรื่องอยากที่จะมาแนะนำทุกคน อย่างที่เราพูดกันไปเรื่องยางแตกหรือการต้องเปลี่ยนยางเนี่ยปกติเราจะต้องเอารถไปทิ้งไว้ที่ร้านยางร้านเอ่อซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ เช่นร้านเหลืองๆอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ร้านเหลือง
อ่าแต่ร้านเหลืองๆมันจะมีร้านหนึ่งที่แบบดังๆ ที่แบบว่าเขารับเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยอ่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอิงจะบอกว่าทุกคนสามารถเอารถทิ้งไว้ที่บ้านแล้วเรียกกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เขามาเปลี่ยนยางให้ที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ
ๆครับ ครับผม
โอ้ง่ายมากจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ คือเขารับบริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะทำให้ใครใครที่ไม่รู้เนี่ยว่าจะเปลี่ยนยางที่ไหนดีเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับทุกการขับขี่แบบที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ร้านเปลี่ยนยางนะคะ ให้สวัสดีจิ๊บจิ๊บนี่ชื่อน่ารักมาก สวัสดีจิ๊บจิ๊บค่ะเขาจะไปช่วยคุณเปลี่ยนยางให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เป็นทีมงานมืออาชีพด้วย และที่สำคัญนอกจากเปลี่ยนยางแล้วจะฟรีด้วยค่ะกับบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ถึง
ครับ
ยี่สิบเจ็ด รายการเลย ดังนั้นใครที่สนใจอยากเปลี่ยนยางแบบง่ายๆ จอดรถไว้ที่บ้านให้คนมา service คุณที่บ้านเลยนะคะ ก็ S I H I J I B หรือว่า S I Hi Jib นะคะ ก็โทรก็ได้นะ ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง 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 ง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ได้บริการเช็ครถ ยี่สิบเจ็ด รายการด้วย
สวัสดีจิ๊บจิ๊บ
ใช่ บริการสวัสดีจิ๊บจิ๊บหรือว่า Hi Hi Jib นั่นเอง
ครับผม
S I Hi Jib นะคะ
ครับ
อ่าโอเคใกล้เดินทางออกต่างจังหวัดแล้วตามที่แจ้งไปนะคะ วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากธนชาตประกันภัยที่เราจะมาแนะนำกัน ว่าจะต่อประกันเนี่ยถ้าทำกับธนชาตจะได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง และที่สำคัญ วันนี้เขาสนับสนุนกระเป๋ามาให้เราแบบนี้ด้วยอ่ากระเป๋าผ้าแบบนี้ใหญ่เริ่มเลยนะคะ แจกให้ถึง สี่ รางวัลด้วยกัน Facebook สอง รางวัล แล้วก็เอ่อเป็น YouTube เนาะสองรางวัลรวมแล้ว
ครับ
สี่ รางวัลนะคะ จากธนชาตประกันภัยเย่ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวจะมาแจกให้สำหรับผู้ที่ถามคำถามเข้ามา แล้วเราตอบให้นะคะ ดังนั้นก็ถามคำถามปุ๊บ แล้วก็รอนะคะ จนจบไลฟ์เดี๋ยวเราจะแจกช่วงท้ายรายการอย่าลืมยืนยันรับสิทธิ์ด้วยไม่งั้นสิทธิ์จะตกเป็นของผู้อื่นนะคะอ่ะธนชาตสนับสนุนนะ ทีนี้มาพูดถึงธนชาตกันสักเล็กน้อยดีกว่าค่ะว่าวันนี้โปรโมชั่นดีๆจากธนชาตที่ร่วมกับ
ครับผม
SILKSPAN เป็นอย่างไรบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนชาตเป็นบริษัทประกันภัยระดับต้นๆของประเทศเนาะแล้วก็ทั้งตัว
ค่ะ ถูก
เรทราคานะครับแล้วก็ตัวคุณภาพของตัวธนชาตเนี่ยโอเคมันติดระดับ top ห้า
อือหือ ค่ะ อือหืออือหือ
ของเราอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าแคมเปญปีนี้เพื่อต้อนรับของสถานการณ์ช่วงตัวปีใหม่นะน้องอิง
ค่ะ ใช่ใช่
ก็จะมีประกันภัยผมเริ่มต้นตั้งแต่ตัวชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับประเภทประกันภัยชั้นหนึ่ง
อือหือ
single rate สำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ต้องการความคุ้มครองแบบมั่นใจ
อือหือ อือหือ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง
อือหือ
ถูกมากนะครับแล้วก็เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งตัวหนึ่งเป็น
ค่ะ
single rate ตัว อี วี จะเต็มนะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นสำหรับรถไฟฟ้านะครับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทอันนี้น้องอิงนะปีหน้ามาดูของธนชาติเอาไว้นะครับหรือว่าจะเป็นธนชาตตัวเปลี่ยนประกันภัยตัวสองพิเศษนะครับสองพิเศษจัดเต็มสำหรับระบบผู้ขี่เนี่ยเน้นความคุ้มครองคุ้มค่าแล้วก็ราคาประหยัดนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
อืมค่ะ ใช่ใช่ นี่ อือหือ ค่ะ
เจ็ดพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวประกันภัยธนชาตสามพิเศษ
ค่ะ
ขับคล่องนะครับมั่นใจแต่ก็ไม่อยากเสี่ยงกับตัวค่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอันนี้ของตัวธนชาตก็จะมีในรายละเอียดราคาอยู่ที่
อือหือ
หกพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นประกันภัยชั้นสามธรรมดาชั้นสามธรรมดาเนี่ยขับขี่มั่นใจไม่ต้องห่วงเรื่องของตัวคู่กรณีเพราะทันทีที่คุณชนเนี่ยเดี๋ยวธนชาตดูแลให้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่แค่
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
สองพันเก้าร้อย
โอ
บาท้เท่านั้นเอง
ถูกมากอ่า
ใช่ครับ
โอเค อ่ามาเรามาอยู่ในช่วงของการเปรียบเทียบเบี้ยประกันนะคะวันนี้โฟนอินของเราจะเอ่อเปรียบเทียบในรถ TOYOTA HILUX REVO RECO นะคะมาโทรหาคุณโดมดีกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณโดมค่ะขับรถ
ครับผม
TOYOTA HILUX REVO RECO Auto สองจุดแปด ซี ซี สี่ประตูเดี๋ยวใครขับรถรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเบี้ยปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ่าได้ให้พี่ต้นต่อเลย เนี่ยเองกำลังหาอยู่เลยว่าใกล้หมดไอ้นี่แหละประกันและจะทำตัวไหนดีนะคะ มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโดมโทรจาก SILKSPAN นะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยววันนี้จะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของรถยนต์คุณโดมสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับประกันด้วยเพื่อที่จะโค้ดเบี้ยประกันให้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับคุณโดมโอเคผมขออนุญาตทวนตัวรถยนต์นะครับผมเป็น Toyota Hilux Revo นะครับเอ่อเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับสี่ประตูปี สองพันยี่สิบสอง ถูกต้องนะครับผม
ถูกต้องครับ
ครับผมอันนี้เห็นว่าปีที่แล้วทำประกันภัยมาเรทเบี้ยอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับปีนี้ถ้าผมดูของตัวคุณโดมนะครับโอเคเรทตัวราคาเนี่ยผมขอแนะนำรถยังใหม่อยู่ปี สองพันยี่สิบสอง ผมขอแนะนำเป็นตัวซ่อมศูนย์แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นบริษัทประกันภัยที่ผมแนะนำตอนนี้สำหรับรถยนต์ตัวกระบะสี่ประตูคันนี้นะครับก็จะเป็นเรทของตัวธนชาตประกันภัยนะครับเห็นว่าประวัติของคุณโดมมาเนี่ยปีที่ผ่านมาไม่มีประวัติการเคลมถูกต้องใช่ไหมครับ
อือหือ
ใช่ครับ
ครับผมคุณโดมปกติแล้วใช้รถกันหลายท่านหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
เอ่อปกติแล้วขับรถกันหลายท่านไหมครับขับรถกันหลายคนหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ครับขับคนเดียวครับ
ครับผมแล้วก็มีการติดตั้งกล้องหน้ารถมาหรือเปล่าครับที่ผ่านมา
มีครับ
มีติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับแล้วก็ประกันรถยนต์จะหมดสิ้นปีนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับผมเดือนธันวาคมเนาะ
ไม่ครับ
โอเคครับอันนี้เรทราคาของคุณโดมนะครับเนื่องจากมีประวัติดีมามีการติดตั้งกล้องหน้ารถต่างๆเนี่ยผมก็จะมีเรทราคาลดให้แล้วก็คุณโดมเป็นลูกค้าที่เข้ามาโฟนอินในไลฟ์ของเราด้วยผมก็จะมีราคาส่วนลดพิเศษให้นะครับราคาธนชาตซ่อมศูนย์เนี่ยทุนประกันภัยอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับเรทราคาธนชาตราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทแต่ว่าผมลดให้พิเศษสำหรับคุณโดมนะครับที่เข้ามาไลฟ์กับเราแล้วก็รวมส่วนลดต่างๆที่คุณโดมได้รับมาด้วยเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับลดไปถึง สองพัน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้คุณโดมสามารถผ่อนได้สิบเดือนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตกเดือนละ สองพันเก้าสิบ เอ่อโทษที สองพันสามสิบเก้า บาทครับคุณโดมอันนี้นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะคุณน้องอิงเนาะนะครับบริการเสริมจาก
อือหือ ใช่
SILKSPAN นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถใช้ระหว่างซ่อมหรือเงินค่าเดินทางกรณีที่คุณโดมเกิดอุบัติเหตุเป็นฝ่ายถูกนะครับเราก็จะมีรถใช้ระหว่างซ่อมหรือเงินค่าเดินทางให้แล้วก็มีบริการเสริมจากทาง Inter Partner นะครับแบตหมดยางแตกสตาร์ทไม่ติดเรามีเจ้าที่ไปดูแลฟรีให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศครับคุณโดม ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้น้องแอดมินติดต่อไปทางหลังไมค์อีกทีนึงนะครับผม
ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณโดมสวัสดีครับ
อ่าโอเคมานี่ก็คือเบี้ยของใช่เรทดีมาก
เห็นไหมธนชาติ rate ถูกมากนะ ทุนเก้าแสนกว่าเบี้ยซ่อมศูนย์อยู่แค่ สองหมื่น เท่านั้นเอง
โอ้คุ้มมากเลยนะคะจากธนชาตอ่ะมาอีกอันนึงที่พูดไว้ตั้งแต่ไฮไลท์ตอนแรกนะคะเรื่องของอ่าการที่คปภ.ประกาศให้สินมั่นคงประกันภัยหยุดรับประกันวินาศภัยชั่วคราว
ใช่แล้ว ครับ ครับ
เพราะอะไร How come ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อ่ะให้พี่ต้นอธิบายแล้วกัน
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้ใช่ครับมันเป็นการประกาศให้หยุดรับประกันภัยชั่วคราวแต่ไม่ใช่การปิดบริษัทต้องแยกนะแค่หยุดรับประกันภัยชั่วคราว
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ เพราะอะไรสาเหตุก่อน
ก็อย่างที่บอกเรื่องของสภาพคล่องเรื่องเงินหมุนเวียนต่างๆนะครับทีเนี้ย
อ่าสินมั่นคงนะ
สำหรับลูกค้าหรือหลายๆท่านนะบุคคลที่ทำการซื้อประกันภัยกับสินมั่นคงไปไม่ต้องตกใจน้องอิงพอซื้อประกันภัยไปแล้วเนี่ยตัวประกันภัยยังคงได้รับความคุ้มครองตามปกติ
อืม อือหือ
ประกันภัยยังไม่ถูกยกเลิกนะครับมีความคุ้มครองตามปกตินะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ตามกำหนดทุกประการแล้วก็สามารถเคลมได้ตามปกติเกิดอุบัติเหตุโทรเรียกเคลมแจ้งสินไหมได้ตามปกติเข้าอู่หรือเข้าศูนย์ซ่อมได้ตามปกตินะครับ
อือหืออือหือ อือหือ อือหือ
อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะอย่าอย่าตื่นตระหนกตกใจต้องไปยกเลิกไหมอันนี้ยังไม่ต้องยกเลิกขนาดนั้น
อืม ค่ะ ก็คืออย่างบริษัทเดิมเอ้ยคนเดิมที่ได้ทำประกันอะไรไปแล้วก็ยังรับผิดชอบอยู่เพียงแต่หยุดรับเพิ่มก็หยุดรับความเสี่ยงเพิ่มอะไรแบบนี้ว่าไปอ่า
ยังอยู่ ใช่ครับ อยู่แล้วเพิ่ม ใช่แล้ว ครับผม
อาจจะมีเรื่องวินาศภัยนี่มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแบบไหนบ้างคะพี่ต้น
ทุกอย่างเลยครับประกันอัคคีภัย
ทุกอย่าง อ่า
อุบัติเหตุนะครับ
อ่าอ่าโอเค
รถยนต์
ได้นะคะอ่าโอเคมาเรามาช่วงตอบคำถามกันดีกว่านะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างนะของอิงเนี่ยใน
ครับ
Facebook นะคะจะมีรถดับกลางป่าใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้ไหม
กลางป่าเหรอครับ
มันก็ต้องดูว่ากลางป่าตรงไหนอะมันไกลจากบริเวณที่เราให้บริการหรือเปล่าส่วนใหญ่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินเขาจะมีกำหนด range เอาไว้ว่า
ใช่
กี่กิโลยี่สิบโลสามสิบโลก็ว่าไปไม่เกินนี้ถ้าเกินกว่านั้นน่ะกว่าในส่วนที่เขากำหนดไว้คุณก็ต้องเสียค่า
ครับผม
บริการเพิ่มเติมส่วนการเข้าไปในป่าอาจจะต้องมีการช่วยเหลือพิเศษหรือว่าอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอ่ะ
ต้องต้องบอกว่าถ้าอย่างเช่นสถานที่พิเศษเนาะ
อืม ค่ะ
บนเกาะป่าหรือว่าทางด่วนอย่างเงี้ยมันจะมีเจ้าที่พิเศษ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ของเขาที่ในการดูแลอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุหรือบนทางด่วนเราไม่สามารถเรียกแอคซ่าหรือตัวบริการเสริมอินเตอร์พาร์ทเนอร์เราเข้าไปช่วยยกได้นะต้องให้เจ้าที่ทางด่วนสังเกตไหมเป็นคนพารถลงมา
ถูก อืม อือหืออือหือ ใช่ ใช่ต้องให้อือหือ ใช่
อะไรเงี้ยก็จะมีเจ้าที่ดูแลพิเศษ
เขาจะมีเรื่องของบริการพิเศษความเชี่ยวชาญแบบพิเศษอะไรแบบเนี้ยดังนั้นคุณอาจจะต้องจ่าย
ใช่
extra เพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
นะคะอ่ะโอเคมาชั้นหนึ่งจอดรถข้างทางไฟท้ายหายแจ้งเคลมได้ไหม
ไฟท้ายหายชั้นหนึ่งใช่ไหมครับแจ้งเคลม
อ่ะโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเนาะอันนี้ไม่ไม่น่าแจ้งเคลมได้
อืม ไม่น่าได้เนาะสอบถามค่ะบริษัทประกันไหนบ้างคะที่คุ้มครองยางร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเงื่อนไขคุ้มครองเป็นแบบไหนยากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตาม
ใช่ครับ ยางร้อยเปอร์เซ็นต์มีกรณีเดียวเลยกรณีที่สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้อ่าใช่ว่ามีใบเสร็จเลยว่าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ถึงอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยเคลมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม เพิ่งเปลี่ยนยางมาเออมีอย่างนั้นเลยใช่ ค่ะ ใช่ แต่ถ้าเกิดดูแล้วว่าในเรื่องของการเปลี่ยนยางมาใช้มีระยะเวลาการใช้งานมันก็ต้องมีค่าเสื่อมของยางมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่บริษัทไหนจะให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนาะเพราะว่าคุณได้ใช้งานสิ่งนั้นไปแล้วนะคะอ่า
ครับผม
ต่อไปอ่ะ Facebook ยังมีแค่เท่านี้อยู่ อย่าลืมถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้มีคนถามเข้ามาแค่สามคำถามเอง
โอเคของตัว YouTube นะครับถ้าทำประกันภัยชั้นหนึ่งบวกพรบและภาษีขาดเกิดเมาแล้วขับนะครับไปชนคู่กรณีรถพังยับและเสียชีวิตด้วยสามารถแจ้งเคลมได้ตามปกติไหมประกันภัยชั้นหนึ่งภาษีขาดไม่ไม่เกี่ยวนะถ้าเกิดว่าประกันภัยชั้นหนึ่งดูแลปกติใช่ครับ
ค่ะ อืมก็ยังเคลมได้อยู่ ใช่ ดูแลได้อยู่ แต่ว่าภาษีขาด ก็ภาษีนี่คือพรบใช่ไหม
ภาษีนี่คือตัวต่อภาษีรถยนต์ประจำปีไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับพรบด้วยใช่ป่ะคนละอันกันอ่า
ใช่ใช่อันนี้คือทำประกันชั้นหนึ่งกับพรบก็สามารถเคลมได้ตามปกตินะครับ
อ่า อ่าโอเคอ่ะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ทำประกันภัยสองบวก ชนร้านค้าประกันภัยรับผิดชอบไหมครับถ้าอยู่พุ่งไปชนในเซเว่นอย่างเงี้ยอ่ะไงเห็นเขาเกียร์ผิดจะเห็นบ่อยในข่าวแล้วขับพุ่งเข้าไปชนในเซเว่นแบบนี้ไม่รับประกันนะครับเพราะเซเว่นไม่ใช่รถไม่ใช่ยานพาหนะทางบก
ไม่รับสิอืม อืมอืม ค่ะ ใช่เนี่ยกำลังจะบอกว่าแล้วมันต้องเป็นยานพาหนะสองบวกสามบวกอะไรเงี้ยมันต้องเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะคะ
นะครับ
ต้องมีการเคลื่อนที่ได้บนบก แล้วก็ต้องมีป้ายทะเบียนที่ชัดเจนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่รับเนาะหมดแล้วเหรอ
ครับผม ชั้นหนึ่ง low cost รับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมไหมพอดีแต่งล้อแม็กมาอันนี้มีบริษัทประกันภัยที่รับนะครับอ่ามีบริษัทประกันภัยที่รับสามารถติดต่อไปที่ SILKSPAN ได้นะครับผม
อืม ค่ะ โอเค
ประกันภัยชั้นหนึ่งไม่เคยมีประวัติการเคลมเลยแต่อยากเปลี่ยนไปทำกับธนชาตเพราะเห็นว่าสามารถเบิกเงิน ได้หากชนกับรถชนรถสามารถโอนวอร์ดดีได้ไหมคะได้ครับไม่เคยเกิด
อืม โอนประวัติดีได้
ใช่สมมติว่าคุณไม่เคยมีเคลมสองปีแล้วกันเนาะบอร์ดดีสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาบอร์ดดีตัวนี้มาใส่ที่ธนชาตได้
อืม ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างสมมติว่ามาทำกับ SILKSPAN อย่างเงี้ยในเรื่องของประวัติดีของคุณน่ะมันโอนย้ายได้อยู่แล้วมันตรวจสอบกันได้หมดนะคะ ดังนั้นเรื่องของประวัติดีไม่เกี่ยวว่าจะต้องทำประกันภัยที่เดิมเท่านั้น มันสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังไปได้แม้คุณจะเปลี่ยนประกันภัยก็ตาม
ครับทำประกันภัยชั้นสองบวกไว้ในกรมธรรม์คุ้มครองร่างกายบาดเจ็บเสียชีวิตที่ ห้าแสน บาทแต่ทุกวันนี้ค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างจะแพงโกเกิน
อืม
ห้าแสน ไม่พอจ่ายเลยซื้อชั้นสามเพิ่มได้หรือเปล่าคะไม่ได้ครับคุณซื้อสองกรมธรรม์ภัยแต่เวลามันเบิกเคลมมันเบิกเคลมได้แค่กรมธรรม์เดียว
อืม มันได้แค่อันเดียว อืม
ครับผมหมดแล้วครับ
ใช่ โอเค โอเค ได้เลย งั้นเดี๋ยวขอรายชื่อสำหรับผู้โชคดีด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเป็นคนส่งมาแล้วกันอ่ะสำหรับใครที่มีรถนะคะ ก็อย่าลืมให้ SILKSPAN เป็นผู้ดูแลนะคะ เพราะ SILKSPAN เนี่ยก็เป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญหรือว่า advisor นะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำกับคุณนะคะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันเรื่องการใช้รถใช้ถนนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับผม
ก็ใครอยากอยากเน้นย้ำกันเลยนะคะสำหรับบริการ Auto Alert ใครที่มีรถแล้วไม่รู้ว่าใครจะเตือนคุณ เพราะคุณก็เตือนตัวเองไม่เคยได้อะไรแบบนี้นะ ก็สมัครบริการ Auto Alert นะคะ สมัครที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ จะเป็นบริการที่เตือนคุณหมดเลยว่าประกันคุณจะหมดเมื่อไหร่พรบจะหมดเมื่อไหร่นะคะ ต้องเอารถเข้าศูนย์เมื่อไหร่ แล้วก็ใบขับขี่คุณจะหมดช่วงไหน อะไรยังไงเนี่ยเตือนหมดเลยนะคะ ขอให้สมัครกันไว้เพราะว่าสมัครฟรีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอสมัครแล้วเนี่ยทุกๆคนที่สมัครก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้โชคดี ที่จะได้รับรางวัลเดือนละ ห้ารางวัลด้วย เดี๋ยวอาจจะเริ่มจับรางวัลครั้งแรกในเดือนหน้านะคะ ดังนั้นใครที่สมัคร Auto Alert ภายในเดือนนี้จะเป็นผู้โชคดีในเดือนหน้า ห้า รางวัลมาลุ้นกันว่าเป็นใครนะคะอ่ะมาแจกดีกว่ารอเราก็ยืนยันรับสิทธิ์กันมาด้วยนะคะสำหรับ
กระเป๋า
Facebook ค่ะแจกคุณศิวนาถแย้มพลอยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็คุณสุพันนิพา พัวนวลค่ะ
ครับผม
โอเค
YouTube นะครับแจกสองท่านนะครับท่านแรกคุณปิยวดีนะครับผมอีกท่านหนึ่งชื่อคุณลูกชิ้นปิ้งนะครับหิวเลย
อ่าโอเค ได้อ่ะ
หิวเลยทีเดียว
ตามนั้นค่ะโอเคมายืนยันรับสิทธิ์กันก่อนนะคะสำหรับทุกคนที่ที่ที่ตอบเข้ามาแล้วก็เราเลือกไปนะคุณศิวนาถคุณสุพันนิพานะคะ
<laughs> ครับผม
YouTube คุณ แพรวัฒน์แพรปริยวดีแล้วก็คุณลูกชิ้นปิ้งอ่ะยืนยันรับสิทธิ์เข้ามาภายในหนึ่งนาทีนี้ไม่ได้เราจะสละสิทธิ์ให้ผู้อื่นแล้วนะคะอ่าลูกชิ้นปิ้งมาแล้วซื้อเลยไหมคะ
ปิยวดี ลูกชิ้นปิ้งมาแล้วลูกชิ้นปิ้งมาแล้ว เอาซะหิวเลยตอนเนี้ย
<laughs> อ่า มาเนอะขอบคุณสำหรับคำตอบอ่ะสักคำถามเพิ่มมีคำถามว่า
ของ YouTube ก็มีนะคะคุณธนาวุฒิ
YouTube
คุณทวุฒิมีถามมาทำประกันภัยธนชาติสองบวกเกิดขับรถไปชนร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
และเกิดไฟลุกไหม้ กรณีประกันรับผิดชอบไหมครับ
ก็เหมือนกันนะเหมือนกับเมื่อกี้ที่บอกขับชนเออไม่ได้ไม่ชอบ
ประกันใช่ รถยนต์คงไม่รับผิดชอบนะครับแต่ว่าตัวคู่กรณีคงดูแลให้อยู่แล้วนะตาม
ใช
process เพ่ราะเป็นค่าเสียหายที่ไปชนเนาะแต่รถยนต์คงไม่ซ่อมให้ครับ
ใช่ ถูกต้อง อ่ะ อ่ามาแล้วคุณศิวนัทไม่เห็นจะเยอะไอ้นี่เลยอ่ะ
คุณ ใช่คุณปริยาวดีเอามาแล้วครับของ YouTube ครบนะครับสองคน
คุณเปียวเนี่ย คุณศิวนาถคุณศิวนัทแย้มพลอยใช่ไหมใน Facebook ไม่มีใครมาเลยคุณสุพนิพาก็ยังไม่มานะคะ อ่ะงั้นให้ท่านอื่นเลยนะ วันนี้มีใครที่ถามคำถามมาอีกอ่ะให้คุณลูกน้ำคุณลูกน้ำเปลี่ยนเป็น Facebook เปลี่ยนเป็นให้คุณลูกน้ำนะคะหนึ่งท่านคุณลูกน้ำถ้ายังอยู่
ยืนยันรับสิทธิ์ด้วยนะครับ
ยืนยันรับสิทธิ์มาเลยนะคะคุณลูกน้ำ คุณลูกน้ำถ้ายังอยู่ ยืนยันรับสิทธิ์มาเลยนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งให้คุณหยดเพชรนะคะคุณหยดเพชรปิยธิดาค่ะคุณหยดเพชรปิยธิดากับคุณลูกน้ำนะคะถ้าสองท่านยังอยู่ยืนยันรับสิทธิ์มาได้เลยค่ะ มา อ่าลูกน้ำเรียบร้อยค่ะเหลือคุณหยาดเพชรค่ะคุณหยาดเพชรถ้ายังอยู่ยืนยันรับสิทธิ์มาเลยนะคะวันนี้ต้องเสียใจด้วยกับคุณศิวนาถแล้วก็คุณสุพนิพานะคะไม่ยืนยันรับสิทธิ์ไม่อยู่จนจบนะก็ น่าเสียดายเออนะคะอ่า มาเลยมาไหมมาไหม มาไหมคุณหยาดเพชรมาไหม คุณยอดเพชรยอดเพชรพูดถึงคุณยอดเพชรปิยธิดาโอเคถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บรางวัลไปก่อน <laughs> เพราะว่าไม่มีใครยืนอยู่กับเราจนท้ายไลฟ์เลยเอามาแล้วโอเค
มาแล้ว
อ่ะครบนะคะสำหรับทุกท่านในวันนี้อ่ะโอเควันนี้ก็เช่นเดิมค่ะอยากฝากไว้นะคะกับทุกช่องทางของ SILKSPAN นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะแล้วก็ TikTok นะคะที่เราจะมีสาระความรู้รวมถึงไลฟ์ในทุกๆวันพุธที่เรามาไลฟ์แบบนี้บางคนไม่มีโอกาสได้ดูเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกช่วงเวลาที่เราจัดอะไรแบบนี้ก็สามารถไปติดตามเราช่องทาง
ครับผม
YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ได้แล้วก็จะนำไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญในแต่ละไลฟ์ไปตัดลงด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันภัยรถยนต์ประกันภัยสุขภาพเรื่องการใช้บัตรเครดิตเรื่องเงินอะไรต่างๆด้วยนะคะก็ไปติดตามกันได้เลยในทุกๆช่องทางของเราค่ะวันนี้อิงกับพี่ต้นขอตัวลาไปก่อนอาทิตย์หน้าไม่มานะเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์ต่อไปนู่นนะคะโอเควันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ